เมื่อกี้นะคะเราก็ได้ดูโชว์แบบจัดเต็มกันไปแล้วเบรกนี้นะคะ เราจะมาพูดคุยกับพี่ๆ NEVONE กับเพลงต่อต้านเพิ่มขึ้นกันค่ะ เดี๋ยวตอนนี้นะคะ ให้พี่ๆแนะนำตัวกับแฟนๆเลยค่ะ
3 4
The One in Neverland สวัสดีครับพวกเรา NEVONE
สวัสดีครับท่านคุณ NEVONE ครับ
เย้
สวัสดีครับพร้อม NEVONE ครับ
เย้
สวัสดีครับตะวัน NEVONE ครับ
เย้
สวัสดีครับโยชิ NEVONE ครับ
ยังไงนะคะก็ต้องขอยินดีต้อนรับ NEVONE นะคะ เข้าสู่รายการของเราค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เป็นไงคะรายการสดตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นอยู่แล้ว
ตื่นเต้นอยู่
เรา
แล้ว
ชอบตื่นเต้น
ตื่นเต้นอะยังไงก็ต้องขอยินดีนะคะ กับเพลงที่ปล่อยออกมาใหม่ด้วยล่าสุดตอนนี้ล้านวิวแล้วใช่ไหมคะ
ใช่
เย้เป็นยังไงล่ะ
real time ดู
real time real time คืออัปเดตแล้วล้านวิว
มาเราเข้าเรื่องเพลงกันดีกว่า อยากรู้คอนเซปต์ของเพลงนี้ค่ะ เพลงต่อต้านเนี่ยว่าแบบมันมีที่มาที่ไปยังไง
ก็คอนเซปต์เพลงต่อต้านนะครับ ก็คือเป็นคอนเซปต์ของการที่เราอะต่อต้านเธอไม่ไหวแล้ว เราอะ
เห็นไหมล่ะ
โคตรแบบเรียกว่าไงเราโคตรคลั่งรักเธอเลย เราแบบอยากจะแบบบอกให้โลกรู้แล้วว่าเราอะรักเธอมากๆก็เลยออกมาประกาศเป็นเพลงต่อต้าน
Shout out อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ตะโกนให้ดังที่สุดว่าเราชอบเธอ
คือถ้าเพลงมันคลั่งรักขนาดนี้แล้วอะอยากรู้ว่าความคลั่งรักของแต่ละคนเต็ม10ให้เท่าไหร่อ่ะไล่เลยทีละคนเอาจากใครก่อน
ไล่จากพี่โอ
ไล่จากเลเวลเบาๆก่อน คือเราจะค่อนข้างเป็นคนแบบติดเงียบไงติด glam อะไรอย่างนี้ เราก็อาจจะคลั่งรักแบบเต็ม10ให้สัก7อะไรอย่างนี้ใช่ ก็แบบเป็นรักแต่แบบไม่แสดงออกเยอะ
อ๋อแต่ก็คือรักแหละ
ใช่แต่ก็คลั่งรักแหละให้เขาแบบมาค้นหามาดูแบบอะไรอย่างนี้
เหลืออีก3%
เหลืออีก3มาให้เขามาค้นหาโอเคแล้วต่อไปค่ะ
พี่ตะวันค่ะ
พี่ตะวัน
โอเคครับตะวันน่าจะประมาณ8แล้วกันครับ เพราะว่าเป็นคนที่ขี้เขินครับ แล้วก็จะแบบคอยดูแลอยู่ห่างๆ ดูแลอย่างห่วงๆอะไรอย่างนี้
อยู่ห่างๆอย่างห่วง
แล้วอย่างนี้เราเป็นคนปากแข็งไหม
เป็นคนที่จะชอบพูดอ้อมๆครับ ก็ปากแข็งอยู่ ไม่ค่อยพูดแบบไม่ค่อยพูดตรงขนาดนั้น
ถ้าสมมติคำว่าเป็นห่วงเนี่ยเราจะพูดออกไปว่าอะไร
ตอนนี้ช่วงนี้สบายดีไหม
เป็น feel แบบประโยคบอกรักที่ไม่มีคำว่ารัก feel นั้น
ประโยคเหมือนเวลาแม่ถามนี้มากเลย สบายดีไหมอะไรอย่างเงี้ย
เป็น feel เหมือนแม่อะไรแบบนั้นอ่ะแล้วต่อไปพี่แทนคุณค่ะ
เราให้ความคลั่งรักเราให้10ละกันแต่ว่าเราเป็นคนที่ไม่แสดงออกเหมือนกันเก็บดีกว่า
ถือว่าเป็น feel เก็บ
ใช่
เราพร้อมนะคะ
พี่พร้อม
สำหรับผมก็เต็ม10ให้10
โอ้โห
แต่ว่าพอเจอเพลงต่อต้านนี่คือให้ล้านเลย
โอ้
มันเพิ่มความคลั่งรัก
คือเราเป็นคนคลั่งรัก แต่เราก็ชอบเก็บแล้วชอบมาระเบิดทีหลังเหมือนเพลงต่อต้าน
แสดงว่าทั้งวงนี้คือเขาเป็น feel แบบว่าคลั่งรักแต่แอบเก็บไว้นิดนึง
แล้วมีสถานการณ์อะไรที่ยกว่าแบบอันนี้คือเหตุการณ์ที่คลั่งรักที่สุดแบบทุ่มเทที่สุดไหมแต่ละคน
มีแบบนึกออกไหมที่แบบอย่างเช่นแบบสมมติเอเชียอย่างเงี้ยบินไปกลับญี่ปุ่น <laughs> เป็น feel คลั่งรักปะอันนี้เรียก
ทุ่มเท
ทุ่มเททุ่มเท
เออทุ่มเท
มีไหมมีไหม
ผมมี
โอ้ยยังไงยังไง
ตอนที่ฟัง demo เพลงนี้ครั้งแรก
ยังไง
ก็คือแบบว่าฟังปุ๊บแบบโอ้ fall in love เลยครับเพลงนี้แบบชอบมาก
โอ้โห
แล้วก็แบบรู้สึกว่าอยากร้องเพลงนาน
เป็น feel คลั่งรักอะ
ได้ร้องอีกนานแน่
ได้ร้องอีกนาน
ได้ร้องไปอีกนาน
สมใจเลย
สมใจคนอื่นมีไหมมีไหม
ไม่มีสถานการณ์ที่เรารู้สึกว่าแบบโอ๊ยเราทุ่มเทมาก มีไหม
นี่เรียกว่าเราคลั่งรักแมวดีกว่า
เป็น feel แมว
ไม่ว่าแมวจะอยากได้อะไรหรือว่าไม่ว่าแมวจะหายตัวไปไหนเราก็จะพยายามหาให้เจอ หรือว่าถ้าแมวเป็นอะไรเราก็จะไปหาทันที
โอ้โหแสดงว่าแบบว่าเขาคลั่งรักกันแบบคนละแบบคนละอย่าง
โอเค เห็นในเพลงนี้ได้ร่วมงานกับพี่เจษแล้วก็พี่ภูธันวาด้วยอยากถามความรู้สึกหน่อยค่ะว่าแบบตื่นเต้นไหม
ใช่
ตื่นเต้นมากมากเพราะว่าพี่เจษก็แบบเป็นเหมือนรุ่นพี่ในค่ายด้วยครับแบบเขาอยู่วง Just Improvise แล้วก็ตอนที่เรารู้ว่าเขาเป็นคนแต่งเพลงเราก็แบบตั้งความหวังด้วยแล้วเราก็แบบตื่นเต้นมากๆเพราะว่าเพลงเขาก็ดีมากๆใช่แล้วเหมือนเขาก็บังเอิญอยู่ทีมเดียวกับพี่ภูอีกภูธันวาใช่ไหมครับก็เหมือนเคยเห็นผลงานของภูหลายๆเพลงก็แบบว่าเป็นเพลงที่มีคุณภาพมากๆแล้วเพลงก็ mass มากๆพวกเราก็เลยแบบตื่นเต้นมากใช่แต่ตอนแรกปกติคือรู้จักภูอยู่แล้วแต่ว่าพอได้มาร่วมงานกันก็รู้สึกว่าได้เห็นอีกมุมหนึ่งของภูเหมือนกัน
แสดงว่ารู้จักกันอยู่แล้วก็จะไม่เกรงใช่ไหมคะหรือว่า
ในเพลงนี้ไม่ค่อยเกรงแต่ว่าเราเต็มที่ครับใช่
เราเต็ม
เต็มที่แสดงว่าแบบการทำงานอะไรเงี้ยก็คือผ่านแบบไปได้ด้วยดีราบรื่นเลย
ทุก ใช่
ใช่
เรียกได้ว่าเหมือนเราไปเล่น เหมือนเราเล่นสนามเด็กเล่นด้วยกัน
แบบนี้ดี
ใช่
เป็น feel แบบว่า
สนุก
ช่วยกันทำงานสนุกใจจอยทำงานกับเพื่อน
สนุก
งานกลุ่มงานกลุ่ม
งานกลุ่มเป็นงานกลุ่มช่วยกันอ่ะแล้วอยากรู้ว่าในเพลงเนี้ยมีใครอยากแบบสลับท่อนร้องกับใครไหมแบบรู้สึกชอบท่อนนี้ของเพื่อนมากเลยแล้วแบบอยากร้อง แต่จริงๆแล้วแบบเราไม่ได้ร้องมีไหม
เดี๋ยววันนี้ได้ร้องเดี๋ยวให้ร้องเลย
จะให้ร้องเลยมีไหมคะ
ใครจะเป็นตัวแทนหมู่บ้านก่อน
อ่ะเริ่มจากพร้อม
ผมนี่น่าจะชอบท่อน pre-hook ครับแบบชอบฟังพี่แทนกับพี่โยร้องท่อนนี้มากๆ เพราะว่าเป็นท่อนที่ต่างจากท่อนอื่นในเพลงที่มันจะมีความแบบนุ่มนวลมีความค่อยๆไต่ขึ้นไปอะไรเงี้ยครับซึ่งท่อนอื่นของเพลงมันจะเป็น feel ตะโกนแต่ท่อนนี้จะเป็นท่อนที่แบบเหมือนเราเข้าไปกอดเขาอย่างอบอุ่น
ถ้าให้โชว์เป็นเวอร์ชั่นเราสักนิดนึงได้ไหม
เลย
ลองโชว์หน่อยครับ
วอร์มเสียง
ลองเสียงหน่อย
ต่อต้านไม่ไหวเลยให้ฉันควรทำอย่างไร แค่มองตาเธอมันก็ทนไม่ไหว ประมาณนี้
เห็นไหมล่ะสุดยอดสุดยอด
สุดยอด
สุดๆ
อบอุ่นมากคือแบบแฟนคลับคือละลายแล้วหน้ากล้องอ่ะแล้วพี่แทนคุณล่ะคะ
ครับก็ตอนแรกคิดว่าจะแอบส่งไปข้างบนก่อนแต่ว่า
โดนยิงมาโดนยิงมาแล้ว
ก็
เลย
เขาอยากร้องท่อนเราเราก็ต้องอยากร้องท่อนเขาอยู่แล้ว เพราะว่ามันเป็นท่อนที่มีคนเดียวเลย
โอ้ได้โชว์แบบเต็มที่
ในเพลง
ใช่ แบบได้เต้นเดี่ยวด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบอยากจะลองท่อนนี้จริงๆครับ
ไหนลอง
ไหนลองหน่อย
ขวัญตาเลยขวัญตา
ร้องออกมาได้เลย
ต้องเสียงต่ำนิดนึงอะครับ Girl ก็ความชอบทำอย่างเงี้ย Girl
ไม่ มันต้องมีแถบเสน่ห์ด้วยอ่ะลองใหม่อีกรอบหนึ่ง
Girl, I gotta tell little something. Please don't be shy and could you please be mine? I swear I give you everything.
เราก็ได้นะเนี่ย
ได้เลยได้เลย
เป็นสำเนียงที่ glam มาก
ถูกต้องโอ้โห
ปกติต้องเริ่มจากพร้อมเรื่องไงนะ
ถึงว่าเนี่ย Girl
คือเราติดล้อเกิ
เหมือนกันไม่ได้ปะ
ได้ทำไม่ได้เลย
เราจะมา girl เหมือนกันไม่ได้
มี signature
Signature signature ตลกเลย
ตลกตลกเลยโดนเส้นอ่ะโดนเส้นต่อไป
ส่งให้พี่ตะวันค่ะ
โอเคครับผมรู้สึกว่าผมเคยร้องแบบท่อนของทุกคนแล้ว แล้วผมรู้สึกว่าแต่ละท่อนอ่ะมันตรงกับ character ของแต่ละคนแล้ว ผมเลยรู้สึกว่าไม่ได้อยากได้ท่อนของคนอื่นขนาดนั้นครับ
แล้วอย่างนี้อ่ะเราชอบท่อนไหนที่สุดของตัวเองก็ได้
ท่อนของผมผมชอบท่อนแรกของผมเลยครับก็คือไอเราก็แค่ลองหยอดเก็บกลายเป็นหวั่นไหวไม่ทันระวังห้ามหัวใจมันคิดไปไกลแล้วผมชอบท่อนนี้เลย
เห็นไหมล่ะ คือแบบว่าเขาเรียกอะไร present ท่อนตัวเองออกมาได้เลิศ
ใช่
อ่ะคนสุดท้ายของเราพี่โอ
คาดหวังเลย
คาดหวังทุกคนตั้งตารอ
ก็คือปกติเราจะร้องอยู่ในหมวด vocal อย่างเดียวใช่ เราจะไม่ค่อยได้แตะแรปเพราะฉะนั้นแน่นอนแหละว่าขอซ้ำน้องแทนหน่อย คือเราก็อยากจะลองแรปแบบพร้อมบ้าง ถึงมันจะเป็นสไตล์ที่คนอาจจะไม่เคยเห็น
อะไรใหม่
อ่ะลอง
เราต้องแรปตรงนี้เลยเหรอ
ๆได้
ปกติพี่โยคือไม่แรปเลยแบบเลย
ไม่เคย
ถือว่าเป็นเกียรติรายการ
เราได้ฟัง
ที่แรก
ของคนแรก
งั้นโยชอบท่อนโยแล้วครับ
แรปแรปแรปไปฟังหน่อย
สักนิดนึงได้ไหมสัก
ขอคำว่า girl คำเดียวก็ได้
สามสองหนึ่ง Girl, I gonna tell little something. Please don't be shy and could you please be mine? I say I give you everything, yeah.
เป็นยังไงล่ะ
ไม่รู้เนื้อคือไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเนื้อผิดไหมเมื่อกี้
ไม่เป็นไรมัน flow ถือว่าได้ถือว่าได้
ถือว่าท่อนพี่พร้อมเป็นแบบท่อนที่ mass เดี๋ยวทุกคนในวงชอบ
ใช่ เป็น signature ในแต่ละบุคคลเออ
Signature เออเห็นเพลงนี้มีท่าอยากให้สอน challenge พวกเราหน่อย ได้ไหมคะแต่ว่าพวกเราอาจจะแบบช้าๆนิดนึงอะ
เลย
ขอแบบเวอร์ชันง่ายๆ
ไม่ค่อยสนิทกับร่างกายตัวเองสักเท่าไหร่
แต่ challenge ง่ายมาก
โอเค
ได้เลย
สอนเลยไหมครับ
สอน
ได้เลยค่ะสอนได้เลย
โอเค ก็ท่าแรกเป็นโทรศัพท์เอ้ยมือขวา
โอเค
มือซ้ายเป็นแบมือ
อ่า
เราจะยื่นออกไปคือประกาศ
ประกาศ
แล้วเราก็จะเอามาอย่างนี้ให้โลก ให้โลก แล้วจะเอามาเก็บที่เอว ให้รู้กึ่งกะ
ยักไหลโอเคพยักไหล
I'm fall in love ตกหลุมรักลูบหัว I'm fall in love แล้วก็ชี้ชี้สองที with you who เอาใหม่ไหมเอาใหม่
เอาใหม่
เอาใหม่ก่อน ไหนท่าแรกท่าแรก
โทรศัพท์
ประกาศให้โลกได้รู้ยักไหล่ I'm fall in love ที่
ฮู
ง่ายไหมง่ายไหม
ได้แค่นี้เลยเหรอ
ยังไม่จบ
แค่นี้ก็ตอบมาง่ายอยู่
ไม่ติดหลอกต่อไปท่อนไม่ติดหลอกก็คือเอามือซ้ายขึ้นมาเป็น X
อันนี้ซ้ายโอเค
ใช่
ไม่ติดหลอก
X
ไม่ติดหลอกเป็นซ้ายขวา แล้วก็รูปตัวสองจังหวะว่าเธอจะคิดเหมือนกันหรือเปล่าเป็นคลื่น
เหมือนกัน
คลื่นคลื่นทางขวาเหมือนกันหรือเปล่าแค่อยากให้เธอแล้วก็ชี้หัวสองทีได้รู้ O U ปัดปาก
ปัดปาก
มีแค่นี้อันนี้เป็นง่ายที่สุด
ง่ายที่สุดทวนทวนอามา
จำได้หมดเลยเมื่อกี้
ประกาศวาดโลกเอ็นเอลกึ่งกะตกหลุมรัก fall in love ชี้ U ไม่ X ไม่ติดหลอกรูปตัวสองที่เธอแล้วก็ขึ้นกันหรือเปล่าอยากให้เธอชี้หัวให้รู้ปัดปาก
U
ได้อยู่
ได้อยู่ได้อยู่ เดี๋ยวเราผลสำเร็จตอนที่เราถ่ายคอนเทนต์ตอนจบรายการ
ก็คือพวกพี่เขาปากก็คือจะไม่ได้ร้องเพลงจะแบบว่าลูบหัว
รวมหัวรวมหัวอย่างงี้
อันนี้คือสอนช้าๆแล้วแบบคุณผู้ชมต้องไปทำ
ไปทำใช่แล้วอยากรู้ว่าบรรยากาศใน MV เป็นยังไงบ้างคะตอนที่ถ่ายทำกัน
เรียกได้ว่าแบบพวกเราชื่นชมกองถ่ายนะครับที่เขาแบบทำการบ้านมาแบบสภาพอากาศปลอดโปร่งมองขึ้นไปนี่ไม่มีเมฆสักก้อนเลยตอนนั้น มีแต่พระอาทิตย์
โอ้โห
แล้วก็มีพระอาทิตย์สังเคราะห์ด้วยมีไฟหลายไฟ
แล้วคืออันนี้คือถ่ายแบบ outdoor คือกลางแจ้งนี่ร้อนไหมไม่เหลือ
ตรงนั้นไม่มีที่ไหนมีแอร์เลย
ไม่
ใช่วันนี้พี่แทนเขาแบบแขนลอกเลยตอนนั้น
ใส่ชุดนี้
ใส่ชุดนี้เลยใช่
ก็คือคล้ำอ่ะ
โอ้ยแต่ชอบสี MV
สี MV สวย
สวยมาก
แต่มันได้แลกมาด้วยแบบสีที่สดใสไง
คุ้มค่ามากค่ะคุ้มค่า
คือคักมากอ่ะก็คือในเบรกนี้คือพอคุยกันแบบหอมปากหอมคอแล้วแล้วบอกเลยนะคะว่าเบรกหน้ามารายการของเราก็ต้องมีเกมให้เล่นเดี๋ยวเราไปเจอกันเบรกหน้ากันเลยค่ะ
เจอกันครับ
และกลับมาที่เบรกนี้นะคะนี่อย่างที่พี่นกบอกว่าเราจะมีเกมมาเล่นกันซึ่งเกมนี้มีชื่อว่า
ต่อต้าน Monotone Challenge
เย้
กติกาเป็นไงคะ
กติกาง่ายๆนะคะก็คือพี่นกจะอ่านเพลงแบบ monotone เราจะต้องทายว่าอันนี้คือเพลงอะไรแล้วชื่อศิลปินคือใคร
ใช่แล้วโอเค
เราแบ่งทีมเรียบร้อย
ถูกต้องบอกชื่อทีมไหมชื่อทีมว่าอะไรคะ
Avenger ครับ
อีกทีมนึง
อีกทีมหนึ่ง
Be birthday but with me ครับ
โอเค
โอเค อันนี้ A B โอเค
ถูกต้องอ่ะพร้อมนะอ่ะเราถอยมาก่อน
ถอยมา
ไม่เดี๋ยวให้พี่ยกข้างหน้าเดี๋ยวพี่เห็นโพยโอเค เพลงแรกนะคะ ถ้าใครรู้เรายกมือได้เลยนะ โอเคเอเชียช่วยบอกนะ
โอเค
เธอทำใจฉันสั่น
เอ้ย
ใคร
นี่ฝั่งนี้
เพลงอะไรคะ
เพลงต่อต้าน Shout Out ของศิลปินเบอร์ดัง NEVONE ครับ
มาเวนี้
ต่อไปต่อไปต่อไป ได้ยินเธอน่ะร้ายทำไงได้ใจฉันดันรัก ไม่ได้หมายหากว่าเธออยากแค่จะดูเหมือนว่าเธอแบดเข้ามาทำให้รู้ที ฉันไม่กลัวจะแซดชอบที่เธอนั้นดูมีไรเอ้ย
ดูมีลายของพี่เอลี่ครับ
ถูกต้องอ่ะคะแนนเสมอแล้ว
ข้อตัดสิน
ข้อตัดสินของเราจะเป็นข้อตัดสินเลยนะ เอาง่ายๆเลยง่าย ๆ แค่ลมพัดใจมันก็ไหวสั่น มันเปราะบางไปทั้งหัวใจ ฟังเพลงรักก็คิดถึงเธอเอ้ย
เฮ้ย
แทบไม่ไหว เหมือนหัว
The Trouble Is ของพี่วิวเลย
เย้
นี่จำชื่อคนร้องได้แต่ว่าจำแบบ
จำชื่อ
เพลงไม่ได้โอเค
โอ้โห
เราได้ผู้ชนะของเราแล้วนะคะ นั่นก็คือทีม A นั่นเอง Avenger
ทุกคนได้ยินทุกคนเคยได้ยินคำว่า The Bag ไหมครับ
ก็คือเมื่อกี้พี่โยคือ
ไม่
ยังไม่ได้
รู้ตอบเลย
คือถือว่าเป็นเกมไวถือว่าเกมไวบทลง
บทลงโทษก็คือโพสท่าเซ็กซี่ใส่กล้องสักสองโพสแค่นั้นเอง
ถนัดเลยไหมถนัดเลยไหม
ถนัดเลยเนี่ย birthday but with me เลย
โอเค ให้อยู่ตรงกลางได้เลยค่ะอยู่ตรงกลางได้เลยอ่ะมา
พร้อมกันเหรอ
ด้วยกันเลยด้วยกันเลย
งั้นพี่พร้อมทำตะวันทำตาม
ท่าแรกนะคะท่าแรกเซ็กซี่เซ็กซี่เริ่ม
อ่า
แอนละแนง
แอนละแนง
เป็น feel แอนละแนงเซ็กซี่ติดกล้องเน้น inner
หนึ่งที pose ที่สอง
อ่ะ pose ที่สอง pose ที่สอง
ที่สอง
อ่ะ pose ที่สอง pose ที่สองต่อมา
ขอแรงแรงแรงกว่าเดิม
เอา wave หน่อย wave หน่อย
โอเค
โอเคโอเคโอเค
Birthday but with me ครับ
ผ่านไหมครับ ผ่านไหมครับ
ผ่านผ่านผ่าน
มีนะคะ
ผ่าน
ผ่าน
พี่แทนคุณกับพี่โอชิให้ผ่านไหมโอ้ยอุ้ยคิดหนักแล้วทีเนี้ย
อุ้ยนึกว่าทำเป็นตัวอย่างให้ดูหน่อย
ให้ผ่านเลยครับ
ให้ผ่านเลยก็ได้ครับ
ให้ผ่านเลยโอเคโอเคเดี๋ยวขยับมา
ขอยืนด้วยได้ไหม
วันนี้เป็นไงกันบ้างคะสนุกไหม
สนุกครับ
สนุกดีครับ
สนุก
สนุก
เกมไว
สนุก
เกมไวเกมไวจะสนุกกว่านี้ถ้าเราได้เล่นเยอะกว่านี้
ใช่แต่เราเมากันแซ่บ
หมดลงใช่อ่ะเดี๋ยวให้พี่ๆช่วยฝาก ผลงานหรือว่าช่องทางการติดตามหน่อยดีกว่าค่ะ
โอเคครับ
ครับก็ขอฝากเพลงต่อต้าน Shout Out ด้วยนะครับ ทุกคนก็สามารถรับชมมิวสิกวิดีโอนี้นะครับ ได้ที่ YouTube IS Music Thailand แล้วครับ แล้วก็ Brick Official เลยครับ แล้วก็ฟังได้ทุก streaming platform เลยครับ
แล้วก็ยังมีคอนเทนต์เบื้องหลังต่างๆนะครับผมที่สามารถไปติดตามพวกเราได้ใน Brick Official แล้วก็ NEVONE Official ครับผม แล้วก็มี Challenge ต่อต้านด้วยนะครับ พร้อมติด Hashtag ต่อต้าน Challenge ครับ
เย้ วันนี้ต้องขอบคุณพี่ๆ NEVONE มาก ๆ เลยค่ะ ที่มาพูดคุยแล้วก็มาเล่นเกมไวกับพวกเราด้วย
ถูกต้องแล้วเดี๋ยวพวกเรานะคะ ขอฝากช่องทางการติดตามค่ะ ทุกคนนะคะสามารถติดตามพวกเราได้ทุกแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียเลยค่ะ พิมพ์ว่า Mono29 Music Station ค่ะ
ใช่ค่ะ แต่เสียดายมาก ๆ เลยที่หมดเวลาแล้วนะคะ ในรายการ Youngster Idol Chit Chat รายการที่จะชวนเพื่อนๆมา chit chat กับแขกรับเชิญกันแบบ Exclusive สุด ๆ แถมยังมีโชว์ปัง ๆ เตรียมมาฝากเพื่อน ๆ กันอีกด้วยค่ะ
ใช่แล้วค่ะ และสามารถเจอกับพวกเราสองคนนะคะ ได้ทุกวันพฤหัสเวลา 6 โมงเย็นเป็นต้นไปค่ะ
ทางช่อง Mono29 Music Station และ AIS Play กด 202 แล้วก็ไลฟ์สดนะคะ ในช่องทางของ Facebook แล้วก็ Instagram ของ Mono29 Music Station ค่ะ
ใช่แล้วค่ะ แล้ววันนี้นะคะนกกับเอเชีย แล้วก็พี่ๆวง NEVONE ขอตัวลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบายเจอกันครับ